ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย อนุโมทนาธรรมนำสุข ตามโครงการ อิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ในความเมตตาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ในความกรุณาของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี มีคำบาลีที่ว่า เป็นอนุโมทนาธรรม เป็นอภินหปัจเจเวคขณะ พระสงฆ์ต้องพิจารณาเสมอเสมอ ทุกทุกวัน ชลาธัมโมหิชลังอนะตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา หนีไม่พ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนะตีโต เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา หนีไม่พ้นความเจ็บไปได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนะตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา หนีไม่พ้นความตายไปได้ เราจะต้องพัดพรากจากของรักของชอบใจทั้ง ทั้งสิ้น เราทำกรรมใดไว้ ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น จะเป็นดีก็ตามชั่วก็ตาม ท่านสาธุชนผู้มีบุญทั้งหลาย สารธรรมนำสุขในวันนี้ เป็นที่มาของท่านพยาบาล ดูแลคนป่วย จากโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิ คุณระเบียบสูงแข็ง อยู่กับคนป่วยมานานนับปี หลายๆปีด้วยกัน เห็นความเปลี่ยนแปลงของชีวิต นึกในใจแกนึกในใจ บวกกับ บุตรหลาน ของคุณแม่ปทุมแต่งเจริญสุข มีพี่ผ่องศรีคุณนวลอนงแต่งเจริญสุขเป็นอาทิ ได้ปรารภของการดูแลแม่คุณละปทุมแต่งเจริญสุขคุณแม่ปทุมอายุเก้าสิบสามปีแล้ว ดูแลอย่างนี้ตลอดเลย นอนอยู่บนเตียงตลอด คนระเบียบสูงแข็งก็เฉกเช่นเดียวกัน เป็นพยาบาลดูแลคนไข้ที่โรงพยาบาลเทียนฟ้า เห็นอย่างนี้ทุกวัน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  จนมีความรู้สึกว่าชีวิตของเราก็เท่านี้ มีความแก่เป็นธรรมดา ก็คือแก่ลงทุกวันทุกวันทุกวัน มีความเจ็บเป็นธรรมดา หนีไม่พ้นไปได้ ต้องเจ็บต้องป่วย ไปตามสภาพอากาศพื้น ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลม ไม่ว่าจะอุณหภูมิต่างๆ ทำให้มีความเจ็บเป็นธรรมดา และท้ายสุด มีความตายเป็นธรรมดา ทุกคนต้องตาย ทำยังกัมมังกริสติ เราทำกรรมใดวะเนี่ยดีหรือเชื่อก็ตาม ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น ชีวิตเราเป็นอย่างนี้ ในเมื่อเรารู้หลักของชีวิตอย่างนี้แล้ว เราต้องพยายามสร้างผัง นั่นก็คือว่า พยายาม นั่นคือให้แข็งให้ตัวเองแข็งแรงเข้าไว้ ออกกำลังกายทุกวัน มีความแก่เป็นธรรมดาหนีไม่พ้นความออกกำลังกายทุกวัน ให้กล้ามเนื้อแข็งแรงให้มวลกระดูกแข็งแรง มีความเจ็บเป็นธรรมดา อย่าพยายาม ใกล้ ใครก็ตามทั้งเจ็บทั้งป่วยแม้กระทั่งตัวเองต้องระวังอย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วย ท้ายสุดมีความตายเป็นธรรมดา เราต้องรังสรรค์ สารธรรมต่างๆ สร้างบุญกุศลไว้อย่างสม่ำเสมอ ด้วยการให้ทาน ด้วยการรักษาศีล ด้วยการเจริญภาวนา เหมือนอย่างคุณแม่ปทุมก็ดี คุณระเบียบ สูงแข็งก็ดีทำทานอย่างสม่ำเสมอ บุตรธิดาไม่ว่าจะเป็นพี่คนึงนิดก็ดี ไม่ว่าจะเป็นคุณนวลอนงก็ดีสร้างบุญกุศลให้แม่อย่างสม่ำเสมอ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ อย่าจะเป็นพร ให้บุคคลผู้มีลักษณะรู้สัจธรรมความจริง คุณพยาบาลระเบียบสูงแข็ง ขอให้แข็งแรงสุขภาพร่างกายดี จักมองเห็นและเมตตาผู้ป่วยเป็นนิจ บุตรธิดาของคุณแม่ปทุมก็ให้แข็งแรง จากการดูแลแม่มานานนับ หลายๆปี ขอให้แข็งแรง สุขภาพร่างกายดีด้วยพลานิสงส์ของความกตัญญูกตเวที สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังเอตสมิงรัตนัตยสมิงสัมปทานโจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จ แก่คุณพยาบาลระเบียบ สูงแข็ง และดวงวิญญาณของคุณแม่ปทุมแต่งเจริญสุข ขอบุตรของท่านมีบุญมีวาสนามีบารมีได้พลานิสงส์แห่งการดูแลคุณแม่ ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีตี